ตอนนี้แกอยากให้ฉันกลับไปอย่างนั้นเหรอ
พ่อ แค่ไม่กี่วันเองนี่ ไว้เสร็จธุระแล้วผมสัญญาเอ๊ะจะพาพ่อกลับมาตกลงไหม
ฉันอยู่ที่นี่ผิดตรงไหนกระทบธุรกิจแกยังไง
เออพ่อ สองสามวันนี้จะมีคนมากมายมาหาผมผมกลัวว่าจะกระทบการพักผ่อนของพ่อนะครับ
ฉันไม่กลัว ฉันมีเรื่องพูดแค่นี้งานขึ้นบ้านใหม่ก็จัดแล้ว ถ้าหากว่าฉันกลับไปแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะ
โธ่แค่ไม่กี่วันเองพ่อ
อย่ามาบังคับฉันนะ ฉันขอถามหน่อยคราวนี้แกไปก่อเรื่องอะไรอีกล่ะ
ธุรกิจครับพูดไปก็ไม่เข้าใจหรอก
ฉันถามเรื่องธุรกิจนั่นแหละ แกอยากให้ฉันไปก็ได้ แต่ต้องบอกทุกอย่างเรื่องธุรกิจของแก
ให้บอกอะไรล่ะครับ
กัวเทียลิน
ฮะ
แกอยู่ไหน
อยู่ไหนเปิดนะ
เปิดประตูได้ยินไหม
เปิดนะ
เปิดประตู
เปิดนี่เปิด
นี่อย่าส่งเสียงนะ
เฮียลิน
ประตู
ไปชั้นสองกัน
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
ออกมา
ไปชั้นสองกัน
กัวเทียลิน
เปิดนะ
ไปกันเถอะไปไปไป
ออกมา
เปิดเร็วเข้า
พ่อไปชั้นสองกันไปชั้นสองกันเถอะ
นี่
แกอยู่ไหน
อย่าส่งเสียงนะ
รู้นะว่าอยู่ในนั้น
ฮะ
เปิดประตู
นี่ออกมา
เฮ้ยเฮ้ยพวกคุณทำอะไร
เข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยอย่าขยับ
อย่าเข้ามานะวางเก้าอี้ลง
เฮ้ย อืมเอออย่านะ
วางลงทำอะไรคืนเงินมาซะอย่าเล่นลิ้นเงินอะไรเงินอะไรเหรอไม่เข้าใจเหรอที่เสียเงินไม่ใช่แค่พวกคุณนะเงินผมก็เสียผมลงทุนเหมือนกันไม่มีเงินแล้ว
วางลง
ไม่มีเงิน
ไม่มี
ไม่มี
เหรอ
เงินเหรอ
เงินน่ะ
แกอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ เอาเงินเราไปซื้อใช่ไหม
ไร้สาระ
วางลงพวกนายมานี่ไปเอาของมีค่าออกมาให้หมดเลย
ไปเร็วเข้า
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยกลับมาทำอะไรเนอะ
หยุดนะ ฉันจะแจ้งตำรวจ
โอ้ แจ้งตำรวจเหรอดีเลยฉันอยากแจ้งเหมือนกัน
อ่ะหยิบไม้หมดเลย
อยากรู้ว่าพอตำรวจมาถึงพวกเขาจะจับใครใช่แล้วอย่าแจ้งตำรวจเลย
ที่นี่บ้านของฉัน โฉนดเป็นชื่อฉัน ถ้าแกเอาของไปก็คุยกันให้รู้เรื่องก่อน
โอ้คุณปู่ครับรู้ไหมว่าลูกชายคุณน่ะติดเงินเรา
โอ้โอ้อ้าวอ้าว
ลูกติดหนี้พ่อก็ใช้หนี้ไงครับฮะ ทุกคนขนต่อสิ
อย่าขยับ
เงย
โอ้โห
เอออย่าอย่าอย่านะครับปู่
พ่ออย่านะ
โอ้ย
กั้ว
ฉันพูดจริงทำจริงนะถ้าฉันลงมือรู้ไหมแกจะเจออะไร
อะ เออ คุณปู่ครับใจเย็นๆก่อนค่อยพูดค่อยจากันนะตอนนี้วุ่นวายไปหมดอย่าทำร้ายตัวเองเลยต่อให้คุณบาดเจ็บเราก็ไม่รับผิดชอบนะ
เออทุกคนช้าๆนะไม่ต้องรีบนะค่อยๆขนไปอ่ะค่อยๆขนนะเอามามามาอ่ะค่อยๆขนเอาออก
อ่ะเอาวางเก้าอี้ลงไป
พ่อครับ
ไปนะเออ
พ่อวางมีดลงเถอะ
ไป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 